เมื่อเช้าก็ได้ลองเอาตัวเล็กนะคะ เข้ามาอยู่ในกรงใหม่นะคะ เมื่อคืนตัวเล็กเขาก็นอนในกรงข้างนอกนะคะ นอนกับถุงเท้าขาวถุงกอบแก๊บแล้วก็ตัวเล็กนะคะ วันนี้ตอนเช้าแม่ก็ลองเอาตัวเล็กเข้ามาทำความคุ้นเคยกับกรงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเล็กเวลาเอาใส่กรงนะคะ น้องจะร้องนะคะ ร้องอยากจะออกจากกรงนะคะ แต่พอเขารู้ว่าแม่ยังไม่ให้ออกเนี่ยเขาก็จะอยู่เงียบๆนะคะ ส่วนคนที่สบายที่สุดตอนนี้เห็นทีจะเป็นพี่เปานะคะ เพราะว่าคุ้นเคยกับกรงเร็วมากนะคะ แล้วก็ทำเสมือนว่าเป็นกรงของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวนะคะ นอนทุกที่ทุกตำแหน่งในกรงครบหมดแล้วนะคะ ดูเหมือนจะเพลิดเพลินกับการอยู่ในกรงมากเลยนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ยอมออกไปเล่นกับน้องตาหวานแล้วนะคะ ไม่ยอมเข้าห้องน้องตาหวานเลยนะคะ จะอยู่แต่ในกรงอย่างเดียวเลยนะคะ น้องตาหวานนะคะ เมื่อเช้าแม่ก็ลองอุ้มน้องมาอยู่ในกรงนะคะ ก็น้องก็คงงงๆว่าเอาหนูมาไว้ที่ไหนนะคะ น้องไม่ไม่ร้องนะคะ ตาหวานจะไม่ร้องนะคะ เขาก็พยายามเดินทำความคุ้นเคยกับกรงนะคะ แต่ดูเหมือนจะมีปัญหาอีกข้อหนึ่งสำหรับตาหวานก็คือว่า ระหว่างชั้นนะมันต้องกระโดดขึ้นใช่ไหมคะ ตาหวานเขายังไม่คุ้นเคย เขาไม่รู้ว่าเขาต้องกระโดดตรงไหนยังไง ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ นี่ก็คือที่ลับเล็บเจ้าปัญหานะคะ ที่ทำให้พี่เปาตบตาหวานเมื่อวานนะคะ ตาหวานชอบมากเลยนะคะ ทุกครั้งที่แม่เดินเข้ามาเนี่ย เขาจะรีบวิ่งมาเล่นให้ดูเลยนะคะ ว่าเขาเขาเล่นเป็นเขาชอบของเขานะคะ แล้วก็จะนอนเล่นอยู่บนที่ลับเล็บอันนี้นานๆเลยนะคะ แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะซื้ออีกอันนึงให้พี่เปานะคะ จับไปแล้ว อะไรอะ ไม่ให้จับเหรอคะ แม่ แม่จับหน่อยนะ โอ้จับนิดจับหน่อยไม่ได้เหรอคะหวงเหรอ หวงเหรอคะ หวงเหรอคะ เป็นสาวเป็นนางใช่ไหมต้องหวงตัวใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ น้องตาหวานก็มีที่นอนสวยๆอีกแล้วนะคะ ก็มีเบาะมันทั้งหมดสี่อันนะคะ ที่คุณเอ๋ธัญพรส่งมาให้เด็กๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งเลยนะคะ ที่ทำให้เด็กๆมีที่นอนสวยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยทั้งเบาะสวยทั้งคนนอนเลยนะคะ ใครจะงามเท่าคนนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนเด็กๆมาตลอดระยะเวลา สอง ปีกว่าเลยนะคะ แม่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ยังคงติดตามให้กำลังใจแล้วก็ยังเอื้อเฟื้อน้องตาหวานแล้วก็พี่ๆเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ